ก็สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับช่องหลักก็ X2 นะ วันนี้ก็คลิปของผมจะมาแค่เกม Blox Fruits นะ ก็อยู่ในแบบ Blox Fruits นะฮะ ก็วันนี้ก็จะมา แบบเขาเรียกว่าอะไร ให้ดูแบบ รูปตัวผลนะฮะ ว่าตัวผลนี้จะเป็นยังไงแล้วก็แนะนำว่าผลนี้ควรใช้ตอนไหนนะฮะ โอเคนะฮะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็มาเริ่มที่ผลแรกกันเลยนะ ผลแรกคือผลบอลนะฮะผลบอมราคา 500,000 เบลีนะ อันนี้ผมไม่แนะนำไม่ใช้นะฮะ เพราะว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือมันเป็นสายพารามิเซีย แล้วก็ ไอ้ skill มัน cooldown นานนะฮะ แล้วมันก็ไม่แรงด้วย ต่อไปผลหนามนะฮะ ผลระเบิดผมก็จะขึ้นหน้าตาให้ดูนะฮะ ผลหนามก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ผลหนามก็เหมือนผลระเบิดฮะ ไม่แนะนำไม่ใช้แพงกว่าแถมกากกว่าด้วยนะฮะ ผลหนามนี้ก็ แนะนำก็ถ้าสมมติไม่มีผลอะไรใช้จริงๆก็ยังพอใช้ได้นะ แต่ผลระเบิดไม่ต้องหรอกมั้ง โอเคนะฮะ ผลหนามก็ ราคาอยู่ที่750,000 7,500 เบลีนะฮะ ถูกจัด โอเคนะ ต่อไปผลชอบนะผล Baki นะ ผล Baki ก็เป็นสายพารามิเซียเหมือนกัน อันนี้พอได้นะ เพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะเขาเรียกว่าอะไร ทน damage ดาบนะ ก็คือใช้ดาบตีไม่เข้านะ ลูกตาตาผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ราคาก็ประมาณถ้าจำได้น่าจะประมาณ 30,000 เบรีนะฮะ มี3 skill นะฮะ โอเคนะ ต่อไปผล Spring นะ ก็ถ้าผล Baki นะ ก็ สองผลนี้ระดับเท่าๆกันนะ แต่ skill ผล Spring จะเยอะกว่านะฮะ แต่ก็เป็นสายพารามิเซียนะฮะ อันนี้ก็แนะนำให้ใช้นะคะ ก็ ให้แทนสองผลนี้ได้ก็ยิ่งดีนะ ต่อไปผลควันนะฮะ ผลควันก็เป็นสายโลเกียนะแนะนำไม่ใช้ประมาณเวลต้นๆนะฮะ อันนี้ก็ใช้ไปตลอดเลยก็ได้เพราะว่าผลโลเกียส่วนใหญ่จะฟาร์มง่ายนะฮะ เพราะว่ามอนบางตัวมันก็ไม่เครื่องฮาคิฮะ นี่ผล Smoke ก็แนะนำนะ มีราคาน่าจะประมาณ ราคาผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณแสนเบรีแสนเบรีนะ พอดีเลยมั้งน่าใช่ ต่อไปผลไฟนะก็ สายโลเกียนะ เอ้ย เมื่อกี้ผมพูดผิดปะ ผลควันต้องเป็นสายโลเกีย แล้วเมื่อกี้ผมพูดสายพารามิเซียหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับช่างมัน โอเคนะฮะ อันนี้หน้าตาผลก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ราคาน่าจะประมาณ 250,000 เบรีนะฮะ เท่าที่จำได้นะฮะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคก็เป็น <coughs> ผลที่ ใช้ได้ ก็เป็นผลโลเกียนะ ใช้ได้ตลอดเลย แต่ถ้า สมมุติไปเกาะแมกมาแล้วตัวจะเคลือบฮาคิฮะ มอนจะเคลือบฮาคิ ก็จะลำบากหน่อยนะฮะ จะลำบากนิดนึง เพราะมันตีเราเข้านะฮะ ต่อไปผลไอซ์นะ ผลน้ำแข็ง ผลของ อาโอคิยินะฮะ นี่นะฮะ น่าจะอาโอคิแหละ ชื่อเรียกยาก ราคาน่าจะประมาณ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แต่ PVP ดีฮะ ในโลกใหม่นะ ส่วนผลนี้ก็ฟาร์มดีอยู่นะฮะ ก็เชื่อศัตรูได้นะฮะ โอเคนะกันนี้ก็แนะนำไม่ใช้เลยนะฮะ ผลซ้ายก็เหมือนกันนะฮะ ผลซ้ายก็ดี ดีอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ ก็แต่ราคาแพงหน่อยเพราะว่าน่าจะ400,000กว่าเบรีนี่แหละ ก็ใช้ได้นะเป็นสายโลเกีย ที่เป็นสายโลเกียเนี่ยใช้ได้หมดเลยแต่สายพาราบิเนียไม่ค่อยแนะนำนะฮะ เพราะว่ามันฟาร์มยาก นี่เราไปผล dark นะฮะ ผล dark ก็ผลของหนวดดำนะฮะ ผลทรายของคอโคไดผล dark ของหนวดดำ ราคา500,000เบรีถ้าจะจำได้ ก็น่าจะ500,000เบรีแหละ โอเคนะผล dark ก็แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าทั้งฟาร์มดีทั้ง PVP ดี แต่ มันหนักไปทาง PVP มากกว่านะฮะ มันฟาร์มก็ใช้ได้เลยมันหนักไปทาง PVP มากกว่า ส่วนผลแสงนี่ อันนี้ผลแสงก็เป็นผลที่ไวนะ ไวมาก ไวมากมากเลยแหละ ก็เป็นผลที่ไวที่สุดในเกมนี้นะ ณ ตอนนี้นะ อัปเดต14โอเค ราคา 650,000เบรีนะฮะ อันนี้ก็ผมแนะนำนะ มันดีสำหรับผู้เล่นใหม่ คือมันบินเร็ว แล้วก็ skill มันไวนะฮะ ต่อไปผลยาง ผลยางขายด้วย ผลยางเป็นผลของลูฟี่นั่นเองนะฮะ เป็นผลสายพารามิเซียนะ อันนี้ก็ใช้ได้นะ เพราะว่าผลยางก็ไม่ได้ถึงขนาดกากขนาดนั้น ราคา 750,000เบรีนะฮะ ก็รูปร่างหน้าตาผมก็จะเป็นสีชมพูชมพูมั้ง เพราะในหนัง เอ้ย ในอนิเมะจะเป็นสี ม่วงๆ แต่ใน Blox Fruits จะเป็นสีชมพูชมพูเขาที่จำได้ แต่ผมก็จะขึ้นรูปให้นะ ต่อไปผมบาเรียนะฮะสายพารามิเซียของบาโทโลมิโอนะฮะ อันนี้ก็ ใช้ได้นะฮะ ใช้ได้ ตอนประมาณ เอาฟาร์มตัวที่เครื่องภาคีน่าจะใช้ได้อยู่เพราะว่าบาเรียมันดันได้แล้วมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไร มันดึงได้อะผมเคยใช้อยู่ ต่อไปผมนักมานะสายพารามิเซีย อันนี้ก็ดี อันนี้ผมเคยใช้มันก็ฟาร์มง่ายนะฮะ ฟาร์มง่ายอยู่พอสมควรเลยเพราะว่าผลนี้เป็นผลที่แรงนะฮะ โอเคนะฮะ ต่อไปผลสั่นนะฮะ ผล Quake ของหนวดขาวนะฮะ เป็นผลสายพารามิเซียนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเป็นสายพารามิเซียแล้ว skill น้อยแล้วก็ cooldown นานอยู่ แต่ถ้าเอา Wake ก็น่าจะดีนะ ทำ Wake ก็ damage น่าจะแรงอยู่ อันนี้ก็ผลสั่นราคาน่าจะประมาณ1 ล้านเลยปะน่าจะ1 ล้านเบรีเลยนะ โอเคนะ อันนี้ก็ใช้ PVP ใช้ฟาร์มได้อยู่นะฮะ ส่วนผลพระอันนี้หนักไปทางฟาร์มเลยนะฮะ PVP ก็ใช้ได้เพราะว่าเลือดเยอะ ก็คือผลที่ผมใช้อยู่นี่เองนะ เดี๋ยวผลพระรีวิวดีกว่า ที่หน้าตาผลไม้แล้วก็จะรีวิว แต่ผมยังไม่มีทุก skill นะครับ เพราะ skill นี้มันเป็น skill ระเบิด ผลพระ ถ้าสมมติมันฟาร์มง่ายยังไงก็คือ เราไม่ต้องไปประชิดตัวศัตรูมากไง เอ๊ะ เราไม่ต้องไปประชิดตัวมอนมาก ก็สู้อยู่ห่างๆแล้วเลือดก็เยอะเยอะขึ้นนะฮะ แต่ผมขอเตือนนะ คือต้องอัพผลนะ ถ้าไม่อัพผลเลือดไม่ได้เพิ่มนะ โอเคนะฮะ ผลพระก็ผ่านไปแล้วนะฮะก็ต่อไปก็เป็นผลได้นะฮะผลได้ของตัวฟลามิงโก้นะอันนี้ก็ จะถามว่าดีไหมก็ ผมว่า มันก็ธรรมดานะฮะ แต่ราคามันแพงไปหน่อยเพราะว่าผลมันธรรมดาอยู่แต่ skill แต่ผลนี้บินได้นะฮะ และ skill ก็ mastery ปั๊มยากนะฮะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่ามันแบบ เขาเรียกว่าอะไร สายปารามิเซียแล้วมันก็ฟาร์มยาก damage มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเพราะมันเป็นได้ชื่อก็บอกอยู่ ต่อไปผลโฟนิกนะฮะผลโฟนิกกับฟีนิกก็ฟีนิกนะฮะ มันของมาโก้นะฮะลูกน้องหนวดขาวคนนั้นหนวดที่สองมั้งเอ๊ะหนึ่งนั่นหน่วยที่หนึ่งจำผิดโอ้ยเป็นผลสายโตออนนะฮะ เหมือนผลพระเลยอันนี้ราคาน่าจะประมาณ ถ้าที่จำได้นะน่าจะประมาณ1.3 ล้านหรือเปล่าเอ้ย ไม่ใช่ดิ น่าจะตกไม่ต่ำกว่า1.5 ล้านผมเท่าที่ผมรู้นะ ก็จะมี skill ลูกเตะนะก็เท่นะผลฟีนิกก็เท่นะก็ฟาร์มพอได้อยู่นะแต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเป็นสายโตออนไงแต่ถ้าเป็นพระอาจจะฟาร์มดีสุดหรอกผมว่า อาจจะเป็นผลสายฟ้านะฮะเป็นผลของก็อดเอนิวนะฮะ รูปร่างผลก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะส่วนราคา แพงมากเลยนะครับ แต่ skill เนี่ยจะเป็น skill ultimate คือ skill Dark Bomb ไม่สิ มันชื่ออะไรไม่รู้นะแต่มันเป็นบอลสีดำๆที่ ultimate พออัปเดตพอเอ้ยทุย พอตื่นแล้วโคตรเท่เลยนะฮะ นี่ฮะ ก็สามารถไปแบบซื้อก็ได้นะเพราะว่าผลนี้ก็แนะนำอยู่นะดีอยู่ นี่ต่อไปผลพอของบาโทโลมิวมั้งใช่เลย ก็เป็นสายพารามิเซียนะก็อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผลนี้ตีแรงอยู่นะ น้องผมเคยใช้นะฮะ แต่ mastery ก็ปั๊มยากนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะแต่ผลนี้ผมว่าดีแล้ว ก็ซื้อได้นะสำหรับเวลตันเพราะว่า PVP มันก็ใช้ได้อยู่ ต่อไปผล Gravity ของฟูจิโทระนะฮะ ผลนี้ เป็นสายพารามิเซียก็จริงแต่มันดีนะเพราะว่า skill เนี่ยอุกกาบาตมันเรียกว่าอะไร มันตีได้ครอบคลุมอะเอาไว้ PVP น่าจะได้เลย ผมว่านะแล้ว skill บินก็ไวอยู่นะ อันนี้ก็แนะนำไม่ใช้นะ อันนี้หลักเอาให้ PVP นะฮะ ผลเทพตัวเนี้ย ตั้งแต่ผลสายฟ้าลงมาผมว่าเอาไว้ PVP หมดเลยนะ ทีนั้นต่อไปก็ผลโมจินะครับเป็นผลที่ผมอยากได้ที่สุดเลยนะฮะจะเป็นสายพารามิเซียนะคะแต่ถ้าเปิดฮาคิสังเกตก็จะเป็นสายโลเกียแบบเข้าไปเป็นสายโลเกียแบบไม่ถาวรอะชั่วคราวเลย ราคาก็ประมาณ2 ล้านกว่าถ้าจำได้ โอเคนะก็รูปผลก็เป็นประมาณนี้นะฮะถ้าใครไปเจอก็กินได้เลยนะครับเพราะว่ามันดีอยู่ แต่ผมว่ามันอย่าไปฟาร์มเลยมันยากทุกคน ผลโมจิอะฟาร์มยาก แต่ มันเป็นสายเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสายโลเกียชั่วคราวยังพอได้อยู่อย่างนั้นก็ดีกับสายพารามิเซียทั่วไปนะ ต่อไปผลลูมผลโอเปะฮะ ผลโอเปะก็ ราคาน่าจะเยอะเยอะแหละมันก็ต้องเยอะอยู่แล้วนี่ เข้าเรื่องก่อนแป๊บนึง อันนี้ก็แนะนำให้ อันนี้บอกเลยว่า PVP ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยดี แต่ฟาร์มก็ไม่ค่อยดีกันผลนี้มันเอาไว้แอ๊กเฉยๆ เพราะว่ามันแต่ถ้าคนเล่นถนัดก็ได้อยู่นะฮะผล PVP กับผลมังกรพอได้เลย ผลนี้นะก็ ถ้าจะเอาไป PVP ผมว่า เอาผลมังกรไปเถอะ ถ้ามีผลมังกรนะ เพราะว่าผลนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่มันแพงโคตรเลย ต่อไปนะเพราะผลท้ายผลมังกรนั่นเองนะเป็นสายโซออนะรูปผลก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าเจอก็สามารถเก็บกินเลยนะฮะ <laughs> เก็บกินเลยผลมังกรยังไงเจอก็ต้องกินอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ โอเคนะราคาก็ ผมไม่รู้ราคาว่ะไม่รู้จะพูดทำไม ก็อันนี้นะไม่ใช่ PVP อย่างเดียวเลยนะเพราะว่ามันPVP อย่างเดียวก็คือฟาร์มได้นะฮะแต่ มันรู้สึกว่าอะไรฟาร์มแล้วมันดูแบบไก่กากเกินใช่ไหมล่ะ skill มันโหดไงมันเอาไว้ PVP เออ ไม่ PVP นะราคาก็แรงหน่อย โอเคนะคลิปนี้จบแล้วนะ เดี๋ยวทำอะไรต่ออีกนะไม่มีอะไรทำเลยนะ ก็เดี๋ยวจะแจ้งนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงคลิปนี้ไปใช่ไหมฮะแล้วพรุ่งนี้ก็จะ ถ่ายคลิปน่าจะเป็น เกมอะไรดีนะ ก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะว่าเล่นเกมอะไรนะ คิดอยู่แต่น่าจะเป็นเกมใน Roblox นี่แหละไม่ Wacky Wizards ก็เกมอื่น นะฮะ ก็แค่นี้แหละครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฮะอย่าลืมไปติดตามช่องนะ ช่อง The Kisser TV นะเป็นช่องใหญ่นะฮะ อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ